ครับสวัสดีครับก็ หลังจากห่างหายไปโดนนะครับ ครับก็คลิปนี้ สาเหตุที่บ่ได้เฮ็ดคลิปเด้อครับสาเหตุที่บ่ได้เฮ็ดคลิปต่อเนื่องก็คือไปเฮ็ดงานต่างจังหวัดเนาะครับ ก็นี่มันก็ไปเป็นเดือนเป็นหยังบ่ได้กลับก็เลยบ่มีเวลาสิได้ถ่ายคลิปเลยครับ ก็ผู้ใดติดตามก็อย่าถิ่มกันไปไสเด้อครับแต่ว่า บ่โดนก็วนมาถ่ายอีกคือเก่าครับก็บ่มีปล่อยถิ่มไปโดนดอกครับ นี่ครับก็คลิปนี้ผมพามาเบิ่ง นี่ครับ ตู้เสียงกลางผมเฮ็ดเองนะครับนี่ นี่เป็นจั่งใดครับผ่านบ่ครับ ก็เป็นตู้เสียงกลาง เป็นไม้ธรรมดาเนาะครับไม้ราคาถูกแค่ทดลองเฮ็ดเบิ่งซื่อๆครับนี่ นี่เป็นไม้มันบ่แม่นไม้อัดตราภูเขาเนาะครับมันเป็นไม้อัด ไม้อัดไอ้ที่มันมาต่อกันหลายๆแผ่นเนาะครับแต่ว่ามันก็ แต่ว่าก็แต่ก็ยังดีที่มันบ่แม่นไม้อันนั้นเนาะครับไม้อิหยังไม้ที่เป็นขี้เลื่อยนะครับ นี่ครับแต่ว่ามันก็สิอยู่ได้หลายปีเติบอยู่ แต่ก็สิบ่ดีเท่าไม้อัดตราภูเขานะครับ นี่ก็เป็นตู้เฮ็ดเองเนาะครับนี่ ตัวนี้บ่แม่นลอกเด้อครับเป็น ไอ้ ผมแฝนลองเบิ่งซื่อๆครับแค่แฝนลองเบิ่งองศานี่ครับองศาที่ ตู้ระยะมันเอียงนี่ครับนี่ นี่ แล้วก็รถไถก็บ่ได้ถ่ายคือเก่าครับก็ ก็บ่โดนครับ บ่โดนก็จบงานกลับมาก็มาถ่าย คือเก่าครับถ่ายให้เบิ่งคือเก่าครับก็ ทั้งเฮ็ดงานทั้ง เฮ็ดการเกษตรครับแบบทั่วทีปทั่วแดนผม คือเฮ็ดทุกอย่างที่มันได้เงินเนาะครับ อิหยังที่ได้เงินคือเฮ็ดหมด นะครับก็เพราะว่าบ่แม่นคนรวยเนาะครับนี่เบิ่งบ้านเดี๋ยวสิให้เบิ่งบ้านผมนี่บ้านผม นี่ครับบ้านก็บ่ทันมีอยู่นำเขาครับต้องอยู่บ้านหลังเก่าไปก่อน นี่ครับเหล็กโครงหลังคาก็ซื้อมาไว้แล้วครับแต่ว่าบ่ได้อยู่หม้องนี้แล้วครับก็สิไปอยู่อีกหม้องหนึ่ง นี่ครับ เป็นจั่งใดครับตู้ผ่านบ่ครับ ตู้เฮ็ดเองกับมือเลยครับนี่เฮ็ด เฮ็ด กับมือเลย อ่าข้างในตู้เดี๋ยวสิให้เบิ่งข้างในตู้ครับ ข้างในตู้ก็เป็น โอ้แนมบ่เห็นครับเพราะว่า เพราะว่ามันเสียงกลางมีสองดอกนะครับนี่กลางหม้องนี้ดอกหนึ่งแล้วก็ฝั่งนี้ดอกหนึ่ง เป็นดอกดอกกิบเนาะครับดอกกิบดอก จี เอ พี นะครับ ก็หลายคนก็คงสิรู้กันว่าดอก จี เอ พี มันเป็นแนวใด เนาะครับตัวนี้เป็นดอก จี เอ พี ส่วนข้างล่างเป็นดอกอันนั้นครับเป็นดอกคานิ นะครับก็กำลังวัตต์ก็คานิสี่ร้อยวัตต์ส่วนดอกกิบนี่แค่สามร้อยห้าสิบวัตต์ครับ นี่ แล้วก็แหลม ตัวหนึ่งครับนี่ ดอกกลางตัวหนึ่งข้างบนตัวหนึ่งครับ นี่ก็เป็นตู้สองคูณหนึ่งเนาะครับเป็นตู้สองคูณหนึ่ง ตัวนี้ก็เป็นเหล็กเหล็กกาวาไนครับเหล็กกาวาไน นี่ครับก็เดี๋ยวสิให้เบิ่งลักษณะดอกที่อยู่ข้างในครับ กระตู้ลักษณะนี้ตู้สูตรนี้มันเสียงมันกะสี สีลอยไกลแหน่จักหน่อยครับสี ความดังกะเท่าโตกับดอกไอ้ตู้ธรรมดาเนาะครับ ก็คือ ดอกมันบ่ได้อยู่ข้างหน้าเนาะครับดอกมันสิอยู่กลาง นี่ครับดอก ดอกมันอยู่กลาง ดอกมันอยู่ซื่อนี่ครับนี่ดอกมันอยู่ประมาณนี้ เนาะครับ คันสิว่าฮอนโหลดก็ว่าได้ครับแต่ว่ามันบ่แม่นปากโหลดเนาะครับเพียงแต่ดอกมันเข้ามาอยู่ข้างในลึกๆนะครับเวลาเวลาเปิดฟังซี่ก็ ถ้าคนบ่ฮู้ก็ว่าฮอนโหลดเลยครับ เสียงน้ำเสียงมันก็ว่าฮอนโหลดเลยครับนี่ ส่วนหูจับนี่ก็เป็น ใส่เราเตอร์ครับ ใส่เราเตอร์เฮ็ดเอา นี่ครับฟังพุ่นก็เป็นคือกัน อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งข้างหลังมั่งครับ นี่ครับข้างหลัง นี่ข้างหลังก็คือ สองหูนี่มันเสื่อมหากันครับอันนี้ มันมาสายเดียวแม่นบ่ครับนะสายมาจากสายนั้นสายเดียว เอามาเสียบเข้าหูนี่ แล้วก็เอาสายนี่ครับสายพ่วงนี่ครับสองหัวนี่ เสียบหูนี่พ่วงลงไปหาหูนี่ครับตู้ล่างมีหูเดียวครับนี่ นี่ครับตู้ล่างมีหูเดียวสาเหตุที่ผมไปเฮ็ดสองหูกันคือ คือ ผมบ่ต้องการตู้หลายตู้เพิ่มอีกครับคือตู้อยากให้มันมีส่ำนี้พอ เพราะว่าต้องการสิเฮ็ด สี่คูณสี่เนาะครับ สิเฮ็ดเครื่องเสียงสี่คูณสี่ อ่าเบิ่งใกล้ๆก็เป็นจั่งซี้ครับ นี่เบิ่งใกล้ๆก็สิเป็นลักษณะนี้ นี่ครับก็เบิ่งด้านข้าง เบิ่งด้านข้างเป็นจั่งซั้นครับนั่น นี่ครับตู้เฮ็ดเองเด้อครับนี่ ก็ถามว่าใช้งบไปเท่าใดเนาะครับถ้าบ่รวมไอ้โต๊ะแขวน เฉพาะตู้นะครับทั้งตะแกรงทั้งทั้งตู้ทั้งไม้ทั้งเหล็กทุกอย่างเนาะครับ ผมใช้งบเฮ็ด ใบละ หนึ่งพัน บาทเนาะครับพันนิดๆเนี่ยครับแต่ว่า ผมเอิ้น ว่าพันเลยก็แล้วกันครับพันหนึ่งผมเฮ็ดใบละพันแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดขายเด้อครับอย่าทักมาเด้อครับ อย่าทักมาว่าให้เฮ็ดให้แหน่เด้อครับผมบ่ได้เฮ็ดขายคือเฮ็ดใช้เอง เนาะครับ ก็เฮ็ดลองเบิ่งเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปจั่งซั้นล่ะครับนี่ เพราะว่าบ่ได้ใช้ปั๊มลมยิงครับก็เป็นตะปูตอกเอา นี่ครับตอกตะปูเอานี่มันก็เป็น สตู้สองคูณหนึ่งเนาะครับ สองหน่วยก็ สองลูกสองใบก็ เป็นสี่ดอกเสียงกลางสี่ดอกเสียงแหลมสองดอกเนาะครับนี่ นี่เดี๋ยวสิต้องการเฮ็ดสี่คูณสี่ครับหนังร้านก็มีล่ะนี่ เดี๋ยวสิหาหลอกมาแฝนขึ้นให้มันอยู่สูงๆส่ำพุ่นครับ นี่ครับ ก็สิเฮ็ดเครื่องเสียงชุดมินิครับ ก็บ่ได้ว่าสิรับงานอิหยังดอกครับแต่ว่า เอาไว้ก็คือมักเนาะครับคนมักเฮ็ดมันก็ บ่ได้เน้นว่ารับงานดอกแต่ว่าคนมันมักมักแนวนี้เนาะครับ คือมักเฮ็ดแล้วบ่มักซื้อเขาซ้ำเดะครับนี่มักมักเฮ็ดเอง สาเหตุที่เฮ็ดเองบ่แม่นหยังนะครับมัน มันอันนี้ดีครับ ของซื้อมันบ่จั่งใดล่ะ มันเว้าบ่ถูกเนาะครับ ของซื้อมันบ่ บ่ บ่น่าแบบ บ่จั่งใดล่ะ บ่ภูมิใจคือของเจ้าของเฮ็ดเองว่าซั้นเถาะ นี่ครับ แต่ว่าของเจ้าของเฮ็ดเองนี่คือมัน มันอันนี้ครับ มันเป็นตาเบิ่ง ก็คือออกแบบตามใจเจ้าของมักเนาะครับ อยากมักแบบใดก็เอาแบบนั้นเลย นี่ครับ เดี๋ยวสิให้พาไปเบิ่งตู้เบสเนาะครับ นี่รถไถนี่ก็ นี่ครับ มีคนขอมาหลายว่า ให้ ให้เฮ็ดคลิปอันนั้นแหน่ อันนี้แหน่ ก็บ่หลงเด้อครับ จำได้ทุกคอมเมนต์อยู่ แต่ว่าอันใดที่เฮ็ดได้ก็ ก็ ก็สิเฮ็ดเนาะครับ แต่ว่าอันใดเฮ็ดบ่ได้ก็คือบ่ได้เฮ็ด เพราะว่ามันก็เกินความสามารถเนาะครับ ถ้าเกินความสามารถมันเฮ็ดบ่ได้ก็คือบ่ คือเฮ็ดบ่ได้เนาะครับ นี่ นี่ครับก็ เดี๋ยวสิลองจูนน้ำมันครับ คลิปต่อไปเดี๋ยวสิลองจูนน้ำมันหม้องนี้ ว่ามันสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวผมสิลองเบิ่งครับนี่ ฝานี่ถอดออกแล้ว อ่า ไปเบิ่งตู้เบสครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตู้เบส นี่ครับ ตู้เบสเป็นตู้เอฟฮอน เดี๋ยวเบิ่งข้างหลังครับ นี่ข้างหลังก็เป็น เป็นสองปลั๊กจั่งซี้ครับ นี่ ตู้ยังใหม่เด้อครับ เพิ่งใช้ได้บ่กี่เดือนเองครับนี่ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่มันก็บ่ค่อยได้เปิดเนาะครับ นี่ตัวนี้ก็สู้ตู้เสียงกลางตัวเก่านะครับ คือมัน โอ้ มันทุเรศแรงครับ ก็เลยเฮ็ดใหม่นะครับ นี่ส่วนเครื่องนี้ก็ว่าสิเอาประกอบใส่มอไซค์คือเก่าครับนี่ แต่ว่าส่วนใหญ่มันบ่ได้ใช้ครับ มันกินน้ำมัน สาเหตุที่รื้อมาเฮ็ดลองทดลองเบิ่งซี้นี่ คือมันจอดมาสี่ห้าปีแล้วครับ ก็มันกินน้ำมัน บ่รู้จักมันเป็นเพราะอิหยังครับ มันกินน้ำมันแรง ก็เลยบ่ไหว อ่า มาเบิ่งตู้เสียงกลางอีกเทื่อหนึ่งครับ นี่ครับ ก็เอาลงบอกสุดแขวนครับ ไอ้สุดแขวนทำเอง นี่ครับ เอา หล่นเสียตัวหนึ่งครับ นี่ นี่เนาะครับ ก็เป็นแนวนี้ครับ เป็นเหล็กตัวนี้สอดลงไปแล้วเจาะรู เจาะรูข้างในไว้ เจาะรูตัวนี้ก็สอดไปครับ ตัวนี้สอดเข้าไป นี่ครับ เสียบเข้าไป ทะลุไปฝั่งพุ่นครับ ทะลุมาฝั่งทางพี้ ก็คือกันหมด ทั้งสี่หูครับ คือกันหมด ก็สุดแขวนนี่ผมคิดว่าคือสิแขวนบ่ได้บ่เกินสี่ใบนะครับ เพราะว่าเหล็กมันบางเนาะครับ มันบ่แม่นเหล็กหนา สี่ใบนี่ก็ถือว่าหนักแล้วครับ ก็น้ำหนัก น้ำหนักตู้ใบหนึ่งเนาะครับ ก็ ก็อยู่ประมาณ ประมาณสี่สิบกิโลนะครับ ตู้ใบหนึ่งนี่หนักประมาณสี่สิบกิโลรวมดอก รวมดอกรวมทุกอย่างแหละครับ คือต่อใบนี่ประมาณสี่สิบกิโล นะครับ นี่ครับก็ใส่งบเฮ็ดใบละพันครับนี่ผมใส่เฮ็ดงบใบละพันมาแพงตัวนี้ครับนี่นี่นี่ ตัวนี้แพงแห้งครับนึกว่าแต่ถึกๆไปถาม ซื้ออยู่ร้านครับนี่ ก็แค่นี้นี่ก็หมด สองร้อยกว่าบาทเด้อครับนี่ แผ่นละร้อยกว่าบาทพุ่นครับ ก็ ไม้อัดก็ แผ่นครึ่ง นะครับนี่สองสองใบนี่ผมใส่ไม้อัดแผ่นครึ่ง ไม้อัดแผ่นครึ่ง เดี๋ยวสิหาหลอกมาใส่ครับนี่ นี่แค่เอาโซ่หอยทดลองเบิ่งซื่อๆนะครับส่วนข้างหลัง ตัวแฝนข้างหลัง นี่ครับเหล็กเก่าเลยครับตัวแฝนข้างหลัง เป็นเหล็กเก่า แค่เจาะหูครับเจาะหูแล้วเสียบตัวนี้เสียบตัวนี้ ส่วนตัวต่อตู้ก็เจาะหูเพื่อนครับเสียบตัวนี้แล้วก็เสียบตัวนี้ก็คือมันก็เกาะอยู่นำกันได้นะครับ นะครับก็ คลิปนี้ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่เพียงส่ำนี้เด้อครับก็ผู้ใด ที่ติดตามมาตลอดเบิ่งคลิปผมมาตลอดก็ ขอให้ เจริญเจริญทุกคนเด้อครับ ก็ที่ บ่ถิ่มกันไปไส แต่ว่าผมก็เป็นคนแบบว่าในคลิปก็เป็นลักษณะแบบหนึ่งครับ แต่พอไปพ้อหน้าคนหลายๆจั่งซี้ก็คือคือคนบ่ค่อยปากเนาะครับ คือคนซื่อๆบ่ค่อยปากบ่ค่อยเว้าอิหยัง นะครับแต่ว่าตอนเฮ็ดคลิปนี้เว้าไหลลื่นเลยครับ แต่ผัดไปเว้าต่อหน้าคนหลายๆนี่ไปบ่เป็นคือกันครับ เอาโอเคครับก็นี่ เดี๋ยวขอจบคลิปแค่เพียงส่ำนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าผมสิเฮ็ดคลิปอิหยังเด้อครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนำแหน่เด้อครับสวัสดีครับ